Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รับชมช่องบ่าวโซนคนเกษตรอยู่นะครับก่อนจะรับชมคลิปนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่บ่าวโซนอัปเดตลงในแต่ละครั้งให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะครับ อัปเดตการโอนเงินของธกสเงินช่วยเหลือชาวไร่อ้อยปี หกสองทับหกสาม กลุ่มตกหล่นยื่นอุทธรณ์ สำหรับคลิปนี้นะครับก็มาพบกับคลิปดีๆมีสาระที่บ่าวโซนนำมาฝากท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ นานาสาระเรื่องอ้อยและน้ำตาล ซึ่งนำมาฝากท่านผู้ชมพี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยให้รับทราบนะครับกับข้อมูลอัปเดต ใหม่การโอนเงินของธกส ถึงพี่น้องชาวไร่อ้อยที่ได้ยื่นเรื่องอุทธรณ์ขอรับเงินช่วยเหลือปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบสองทับหกสาม ความคืบหน้าการพิจารณาเรื่องอุทธรณ์ขอรับเงินช่วยเหลือปัจจัยการผลิต แปดสิบห้า บาทต่อตันอ้อย ไม่เกินรายละ ห้าพัน ตันอ้อยนั้น และเงินช่วยเหลือ อ้อยสด เก้าสิบสอง บาทต่อตันอ้อย ซึ่งได้ทุกตันอ้อยที่ส่งเข้าโรงงานน้ำตาลที่เป็นอ้อยสด ปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบสองทับหกสาม นั่นเองนะครับ การโอนเงินช่วยเหลือรอบตกค้าง ครั้งถัดไปผ่านทาง บัญชีธกสโอนเงินเข้าบัญชีชาวไร่อ้อยโดยตรง เป็นช่วง สัปดาห์หน้าภายในวันอังคารที่ ยี่สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้นะครับ ซึ่งในช่วงวันที่ ยี่สิบเก้า กันยายนก็ธกสจะโอนเงินเข้าบัญชีพี่น้องชาวไร่อ้อยโดยตรงนั่นเองนะครับ หากชื่อของท่านได้พิจารณาให้ผ่านการอุทธรณ์แล้ว แต่ยังมีปัญหาเงินโอนไม่ผ่านในวันอังคารที่ ยี่สิบเก้า กันยายน หกสาม ก็ยังสามารถยื่นเอกสารแก้ไขเพื่อขอโอนเงินใหม่ได้นั่นเองนะครับ หากเงินไม่เข้าก็ยื่นเอกสารขอ โอนเงินตรวจสอบโอนเงินใหม่ได้นะครับ ชาวไร่อ้อยที่ไม่ได้รับการส่งชื่อเข้ามาขอรับเงินช่วยเหลือ เพราะไม่ได้ทำเรื่องขอหรือการส่งอ้อยไม่อยู่ในระบบคือขายขาดนั่นเองนะครับ จะไม่ได้รับสิทธิ์นี้เนื่องจากได้ปิดงบประมาณไปแล้วนะครับ พี่น้องที่ขายขาดไม่ได้ทำสัญญากับโรงงานน้ำตาลไม่มีโควต้านะครับ ก็จะไม่ได้รับเงิน ช่วยเหลือในส่วนนี้จะไม่มีสิทธิ์ขออุทธรณ์ ยื่น ขอเงินช่วยเหลือ ในสิทธินี้นะครับ หากพี่น้องชาวไร่อ้อยมีข้อสงสัยหรือต้องการทราบผลของการอุทธรณ์ให้ติดต่อสอบถามรายละเอียดกับเจ้าหน้าที่ของโรงงานน้ำตาลที่ท่านส่งอ้อยได้โดยตรงนะครับ หากไม่เข้าใจหรือว่าเงินโอนไม่เข้าอะไรต่างๆนะครับ ผลการอุทธรณ์ว่าท่านผ่านหรือยังโอนหรือยังให้ติดต่อกับเจ้าหน้าที่ของโรงงานน้ำตาลที่ท่านส่งอ้อยได้โดยตรงนะครับ กับเจ้าหน้าที่ส่งเสริมของโรงงานน้ำตาลนั้นๆที่ท่านตัดอ้อยส่งนั่นเองนะครับ ซึ่งพี่น้องเกษตรกรสามารถรับ ข้อมูลข่าวสารอุตสาหกรรมอ้อยและน้ำตาลทรายติดตามข้อมูลเพิ่มเติมผ่านทางช่องทางสื่อสารไลน์ของโรงงานน้ำตาลแห่งประเทศไทยหากมีข้อสงสัยใดๆนะครับแอดไลน์โรงงานน้ำตาลแห่งประเทศไทยได้เลยนะครับสอบถามไปทางโรงงานน้ำตาลแห่งประเทศไทยท่านก็จะได้รับความกระจ่างนะครับซึ่งคลิปนี้บ่าวโซนก็นำมาอัปเดตให้พี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยได้อุ่นใจที่ส่งเรื่องเรื่องอุทธรณ์ไปแล้วนั้นนะครับก็จะได้รับเงินแน่นอนนะครับก็จะโอนในวันอังคารที่ ยี่สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้นะครับและต่อไปก็รอเงินตามที่จะประกาศหลังจากสิ้นเดือนกันยายนนะครับก็จะมีการประกาศ เงินตามอย่างเป็นทางการนะครับจะได้รับรู้ว่าเงินค่าอ้อยขั้นสุดท้ายจะอยู่ที่เท่าไหร่จะได้เงินตามเท่าไหร่นะครับหากคลิปมีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ